สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับ ของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะฮอดงานเรียบร้อยแล้วมื้อนี้อยู่บ้านทับสวาย ขออ่านที่แรกขออ่านบ้านทับสวย บ้านทับสวาย อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พักแล้วอ้าย ได้พักหนึ่งวัน พักเดินทาง <laughs> เดินทางไปชลบุรีหนึ่งมื้อนะคะมื้อนี้กะม่วนนำกันสอดแจ้ง อยู่นี่ ฮอดงานเรียบร้อยแล้วจัดของเรียบร้อย พร้อมจำหน่าย ลูกค้ามาสั่งน้ำแข็ง3แก้ว แก้วละ5 บาท เอาสั่งน้ำแข็งไปกินกับหยัง ฮะ ไปอมเลนบ่เฮ้ยเจ้าไหน โอ้ย มันเศร้าซ่าละล่ะ เออท่านได้สิซื้อไหม มือไม่หยังมืออื่นกับภาคแรม โอ้ย
ว่าขายไหม
แม่ค้ามาขายค่ะ นอนเบิ่ง อันนี้โซเฟอร์รับ นี่รับสุดทาง มาฮอดก็รับอีกเอา สู้เขา นอนลงไป นอนนะครับ แผนกคนกำลังทำงานเออจังสีได้แม่เนาะ แม่น้ำส้มแก้วนึงมาไหน เอาส้มหรือโคกโคก เออไม่ได้ซ่าเห็นบ่ แก้วเดียวนึงตี
โค้กแก้วนึงน้ำส้มแก้วนึง
เออโคกแก้วนึงน้ำส้มแก้วนึงนะแม่เร็วเร็วเออ ในขายแล้วให้ทีมคน โอ้ย โคกสองแก้วหลอดหาหลอดดูน้ำกันตี อุ้ย ทุกคนก็มาถึงงานกันแล้วนะคะ อันนี้คุณเพญนภาผ่องพันธ์ กำลัง เนี่ย เอาละแม่บ่เอาจะได้ตรงนี้เขาสิใจายแม่ น้อมข่อยกับมีขาย อ้าวเจ้าเสี่ยวหรือเปล่าฮะ เจ้าเสี่ยวหรือเปล่า ฮะ เจ้าเสี่ยวหรือเปล่า นม นมกินนมมันบ่ได้ไอ นม
แม่ค้าก็โหดไล่
บ่ได้โหดไล่เขาสิจ่ายเงินให้ไปยังจังบ่อยากเอา
ค่ะ
นมเนาะ
นุ่มกับนุ่ม
เออเออ <laughs> ได้ขายอีกแล้ว <laughs> ไปบอกแม่ครัวผงชูรสใส่หลายๆก่อนจะได้ขายนะเอ้า
ร้านคือร้านร้านไหนกว่า
บ่ได้โสเจ๊งโสรวย เออ ไว้ตะมิวด้วยแม่ขวดหนึ่ง เฮ้ยยายหยีมาถึงงานแล้ว หมุนไปหายายหยีก่อน พี่เอกต้าถึงงานแล้วนะครับ มื้อนี้สังแออัดแหน่จักหน่อย บ้านจัดสรรแย่กันอยู่เอา มันแออัด เออ มันแออัด
แบบอบอุ่น
อบอุ่นเนาะ เอ้า ไม่ใช่เต็นท์เกมบอลเหรอตรงเนี้ย เออ ตันโลด กูว่าได้ไปใส่ดอกหมู่บ้านกูเขียดอยู่ กูว่าจะไปเบิ่งแม่น ว่าเบิ่งรถตันจูรูอยู่สันว่า4คัน เลยว่าได้ไปจ่อย ยายหยีพรุ่งนี้หยุดไปเที่ยวไหนคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไอ้โพด
ไม่ได้ไปไหนเลย
สแตนบายต้องมาตั้งร้านต้องมาอะไร
เรามาตั้งร้านเนาะ
เออ ยายหยีไม่หิวอะไรเลยเหรอ ไม่คอแห้งเหรอ ไม่
เดี๋ยวดึกๆก็จะคอแห้งเลย
ก็มีแบรนด์บำรุงอยู่นะแบบเออ
ตอนนี้ อิ่มแล้วกิน
เออ
ตูนว่าสัน
เออ
อยากจะแต่ของไม่ได้กิน
แต่ว่า มื้ออื่นเขาคือจะพากันไปเที่ยวทะเลเนาะ
ไม่ได้ไปยังไม่ทันได้ไปเลยก็จะนอนหลับ
ไปแน่ ยังไงก็ไป
ไปอยู่นั่นแหละแต่ว่าเป็นมืออื่น
เอาก็ต้องไปมื้อฮือบ่มื้อฮือมื้อตึงเหรอ ราคา
ทำธุระเสร็จก่อน
ราคา บรรยากาศการ เฮียนหลังคุณครอบครัวหนึ่ง หลากหลายครอบครัว เข้ากะ จัดสิ่งจัดของ พร้อมจะทำการแสดงนะคะ หมอลำใจเกินร้อย เนี่ยรอหาขายของกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่แม่นสิได้เอายามาขายพร้อมบ่คนคือป่วยหลายแท้
เอาคุณหมอมานำเด้อ
สิหาฟอร์มาลินมาไว้หลายตำเขาตำเขา
หารถเนี่ยก็รถปอเต็กตึง
เตรียมพร้อมสุยัง โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ด้วยนะคะ